Mitsubishi Outlander PHEV ออกแบบมาตรวัดแสดงข้อมูลต่างๆ ให้ดูง่ายและชัดเจน ในวิดีโอชุดนี้ ท่านจะได้ทราบถึงความหมายของสัญลักษณ์ต่างๆ บนแผงหน้าปัด เพื่อการใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เริ่มต้นการใช้งาน ผู้ขับขี่สามารถปรับระดับของแสงสว่างบนหน้าปัด เพื่อให้เหมาะสมกับสายตาได้ถึง 8 ระดับ เพื่อลดการรบกวนสายตาของแสง เพิ่มการมองเห็นได้ชัดเจนในเวลากลางวันและกลางคืน ต่อมาเพื่อการใช้งานที่ถูกต้องและเต็มประสิทธิภาพ เรามาทำความรู้จักกับสัญลักษณ์ต่างๆ ดังนี้ เริ่มต้นที่สัญลักษณ์แสดงการทำงานของไฟส่องสว่างต่างๆ ไฟหรี่ ไฟตัดหมอกหน้า ไฟเลี้ยวและไฟฉุกเฉิน ไฟสูง ต่อมาเป็นกลุ่มสัญลักษณ์ฟังก์ชันความปลอดภัย เบรกมือไฟฟ้า เข็มขัดนิรภัย ถุงลมนิรภัย SRS ไฟแสดงระบบควบคุมเสถียรภาพ ASC ทำงาน สำหรับกลุ่มสัญลักษณ์บอกสถานะต่างๆ ที่ท่านควรทราบมีดังนี้ Ready หมายถึงรถพร้อมที่จะขับเคลื่อน ไฟแสดงการชาร์จแบตเตอรี่ขับเคลื่อน ด้วยระบบ Regenerative Braking AVAS Off ระบบ AVAS ปิดการทำงาน ASC Off ระบบ ASC ปิดการทำงาน และสุดท้ายคือกลุ่มสัญลักษณ์เตือนต่างๆ ควรนำรถเข้าศูนย์เพื่อตรวจเช็คเครื่องยนต์ RBS ระบบ Regenerative Braking ผิดปกติ ไฟเตือนแบตเตอรี่เสริม 12 โวลต์ใกล้หมด ไฟเตือนระบบ EV ผิดปกติ ไฟเตือนระบบ ABS ผิดปกติ ในส่วนของการอ่านมาตรวัด เริ่มต้นจากมาตรวัดทางด้านขวาของหน้าปัด คือมาตรวัดความเร็วของรถ มีหน่วยเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับมาตรวัดทางด้านซ้ายของหน้าปัด จะเป็นมาตรวัดสำหรับแสดงการใช้พลังงาน โดยจะบอกสถานะต่างๆ ดังนี้ แสดงสถานะรถยนต์ที่กำลังชาร์จไฟ ย้อนกลับสู่แบตเตอรี่ขับเคลื่อนจากทวินมอเตอร์ หรือ Regenerative Braking แสดงสถานะรถยนต์กำลังขับเคลื่อนด้วยโหมด EV แสดงสถานะเครื่องยนต์มีแนวโน้มทำงานเพื่อชาร์จแบตเตอรี่ขับเคลื่อน แสดงกำลังของเครื่องยนต์หน่วยเป็นกิโลวัตต์
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.